ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ มาตอนมืดๆเลยนะครับ ก็จะมาเก็บแหนแดงนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ส่งให้ลูกค้านะครับ แต่พอดีว่า เจอเคสเคสหนึ่งนะครับที่ ผมก็เกิดความสงสัยนะครับ ก็คือผมส่งส่งแหนแดงให้กับลูกค้านี่แหละนะครับ แต่ทีนี้ ลูกค้าแจ้งมาว่านะครับ น้ำหนักมันหายไปนะครับ ลูกค้าสั่งสามกิโลนะครับ มันน้ำหนัก เห็นชั่งมาให้ดูมันเหลือประมาณสองกิโล สองจุดหก ประมาณนี้นะครับ สองจุดห้า สองจุดหก หายไปเกือบเกือบครึ่งกิโลนะครับ ผมก็เลยสงสัยนะครับว่ามันหายไปเพราะอะไรนะครับ ซึ่งปกตินะครับ ผมจะ อย่างลูกค้าสั่งสามกิโลอย่างนี้นะครับ ผมก็จะแถมไปประมาณสองขีดสามขีด หรือว่าขีดหนึ่งแต่แต่เกินแน่นอนนะครับ เกิดเกินสามกิโลแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสามกิโลหรือว่าหนึ่งกิโล คือปกติผมจะเผื่อ ผมจะแถมไปให้อยู่แล้วนะครับ ก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ มันหายไปได้ยังไงนะครับ หรือว่าเราดูตาชั่งผิดนะครับ แต่จากที่ดูนะครับ คือปริมาณที่ผมกะนะครับ คือผมจะ มันจะมีลังนะครับ มีกล่อง กล่องลังนะครับ ที่ใส่ประจำ มันก็จะแน่น จะเต็มพอดีนะครับ ก็เลย อ่า ไม่แน่ใจนะครับ เกิดความสงสัยนะครับ ก็เลยจะลองนะครับ วันนี้นะครับ ก็เลยจะลองมาตักนะครับ แหนแดงนะครับ ก็คือทำเหมือนเราเตรียม เตรียมให้ลูกค้าปกตินะครับ ก็คือผมจะตัก ช่วงเย็นๆนะครับ แล้วก็จะส่งให้พรุ่งนี้เช้า หรือว่าช่วงช่วงเที่ยงๆบ่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือตัก ตักแล้วก็ผึ่งให้มันสะเด็ดน้ำนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ แหนตายนะครับ ก็เลยเดี๋ยวนะครับ ก็คือจะทำ จะทำเหมือนกระบวนการที่เราส่งปกติเลยนะครับ แล้วก็จะลองแพ็คนะครับ พรุ่งนี้ผมจะแพ็คใส่กล่องไว้นะครับ ใส่กล่องไว้สักประมาณ วันสองวันตามที่ อ่า คือจำลองว่าเราขนส่งจริงประมาณนั้นนะครับ อยู่ในกล่องในแพ็คที่อ่าที่เราทำประจำนะครับ อยากจะทดสอบดูว่าน้ำหนักมันหายไปได้ยังไงนะครับ หรือว่า มันหายจริงหรือเปล่า หรือว่าตาชั่งผมมันไม่ตรงนะครับ คือก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้โทษว่าลูกค้าอะไรนะครับ คือผมก็สงสัยเพราะว่าผมก็ไม่เคย ไม่เคยเจอเคสเคสเคสนี้นะครับ ก็เลยเนี่ยครับ ลองเลยนะครับ อยากรู้อะไรเราต้องทดลองดูนะครับ คือไม่ได้เจตนานะครับ คือต้องขอบคุณลูกค้านะครับที่ ส่ง อ่า มาให้ดูนะครับ ส่งตอนชั่งมาให้ดูนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าตาชั่งผมมันตรงหรือเปล่านะครับ คือปกติก็ใช้ตัวนี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองไปเทียบตาชั่งกับ อ่าอีกตัวหนึ่งดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ได้เรื่องยังไงนะครับ ก็เดี๋ยว จะอัปเดตให้ทุกท่านนะครับ ได้ชมอีกทีนึงนะครับ เป็นเคสที่ ไม่คิดว่าจะเกิดนะครับ แต่มันมันเวลามันเกิดแล้วก็ต้องหาสาเหตุนะครับ คือผมต้องหาสาเหตุให้ได้นะครับ ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ เพราะว่า ก็งงกันอยู่ว่าถ้าสมมุติว่า แหนมัน มันยุบตัวหรือว่ามันตายอย่างเงี้ยนะครับ คือมันก็อยู่ในถุงนะครับ มันก็น่าจะเน่าหรือว่าเป็นกลายเป็นน้ำอะไรอย่างเงี้ยในใน ในถุงที่เราแพ็คไปนะครับ อยู่ในกล่อง ถ้าน้ำมันไม่ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ มันไม่น่าจะน้ำหนักมันน่าจะหายเยอะขนาดนั้นนะครับ ก็เลยนะครับเนี่ยครับลองจำลองดูเลยนะครับว่า มัน น้ำหนักมันหายจริงไหมนะครับ หรือว่าท่านใดนะครับ ที่เคยเจอปัญหานะครับ เคยเจอแบบเคสนี้นะครับ ก็คอมเมนต์ บอกผมได้นะครับ จะขอบคุณมากเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ไม่เคยเจอเคสนี้จริง ๆ นะครับ โอเคครับผม สำหรับความคืบหน้ายังไงนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดู ให้ทราบอีกทีนึงนะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ